สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับ ผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็ <coughs> สกัดน้ำมันจิ้งเหลนนะครับ ก็เลยจะมาให้ดู เนื้อน้ำมันจิ้งเหลนของจักริดนะครับ เป็นแบบนี้ครับสีเหลืองๆนะครับ ตอนแรกจักริดก็ว่าจะไม่ทำนะครับ แต่ว่ามีเสียงเรียกร้องได้ตำรามาก็เลยมาทำปล่อยออกมาก็3 เดือนแล้วนะครับ จนมาอยู่ตัวที่สูตรนี้แล้วครับเดี๋ยวจะส่งไปให้ทุกท่านได้ลองใช้นะครับ เนื้อของเขาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวน้ำมันจิ้งเหลนนะครับ มันมีข้อดีก็คือมันมีความเป็นน้ำมันสูงนะครับ ช่วยให้มันจะซึมเข้าไปในผิวเราได้ดีขึ้นได้ไว เพราะว่ามันเป็นน้ำมันเหมือนที่ผิวเราก็มีน้ำมันอยู่ที่บริเวณรูขุมขนนะครับ ซึมเข้าไปในรูขุมขน การใช้น้ำมันจิ้งเหลนก็ให้ใช้การนวดนะครับ ให้ใช้วิธีการนวดประกอบนะครับ น้ำมันเป็นแบบนี้ครับ ครับ ก็ไม่เหลวจนเกินไป ไม่ข้นจนเกินไปนะครับ สีเหลืองสวยมากนะครับ ใช้การนวดประกอบนะครับ เรานวดน้ำมันจิ้งเหลนได้สบายๆชิวๆเลยนะครับ ผมก็เอาไปใช้กันนะครับก็เป็นส่วนที่กรองไว้นะครับ ส่วนท้ายของคลิปก่อนนะครับ ที่มันเป็นอะไรนะตะกอนขุ่นๆแล้วก็มากรองมันก็จะใสขึ้นแบบนี้ครับ เรามาเทให้ดูนะครับ ดูการเทเนื้อของเขานะครับ มันก็จะไม่ได้เหลวเกินข้นเกินนะครับกำลังพอดีนะครับนี่ ดูเนื้อที่เราเทลงไปนะครับผม ใช้นวดนะครับ นวดเบาๆนวดได้ตามใจชอบนะครับ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำขวดทำอะไรให้ดูนะครับ น้ำมันจิ้งเหลนขาวของจักริดนะครับ นี่เป็นน้ำมันจิ้งเหลน สูตรน้ำมันจิ้งเหลนแท้ๆนะครับนี่ข้างล่างก็จะเป็นฟองเป็นอะไรอยู่เยอะอยู่ ไม่ได้เตรียมช้อนมาเอาบรรทัดนี่แหละนะครับ ดูความใสความขุ่นนะครับ ไม่มีคนถ่ายคลิปให้นะครับ <laughs> ถ่ายเองมันก็เลยสั่นๆหน่อยลำบากทุกทีเลยเวลาถ่ายคลิปนี่ครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับนี่ ถ้ามันเหลวมากๆเหมือนน้ำผึ้งมันก็จะยืดช้ากว่านี้นะครับ ถ้ามันเป็นน้ำมันก็จะไหลโจกเลยนะครับ อันนี้ก็พอดีนะครับ ผมนวดได้สนุกครับ เพิ่มขนาดได้ในระดับที่น่าพอใจนะครับ แต่ก็ยังเป็นรองดูทุ่งอยู่ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีฤทธิ์ร้อนไม่มีอะไรนะครับ นวดได้ยาวๆ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้จักรกฤษด้วยนะครับ เอาไปลองใช้ดูครับนี่นะครับทำเองกับมือครับ หมักไว้แล้วก็เอามากรองมาสกัดเอามานี่เอานะครับ ใครอยากรู้วิธีทำก็ทักมานะครับ เดี๋ยวจะรับลูกศิษย์แล้ว <laughs> สวัสดีครับ